อาจารย์ ผมอยากเล่นบอล
นี่ไง
ไป เราไปเล่นกัน แป๊บนึงกินน้ำก่อน
ไอ้
ไปเล่นบอลกัน ใครแพ้โดนเตะไข่ กูล้อเล่นน่ะล้อเล่นน่ะ
ไข่อะไรวะ ไข่ต้มเหรอ
<laughs> มาเร็วอาจารย์ เล่นบอลเร็ว ไหนบอลน่ะ นั่นไงลูกบอล
เอาไปฟังงูเนอะ
โอเค อาจารย์เร็ว นั่นน่ะบอลไหนลูกเล็กๆอะ เอ้ากูเข้าโกกูซะแล้ว ไอ้บ้า อาจารย์ เดี๋ยวขอตัดเวลาไปเล่นบอลกับอาจารย์แป๊บหนึ่งนะ ทุกคนครับหลังจากเตะเสร็จครับ ผมได้แต้มไปทั้งหมด7ครับ ส่วนอาจารย์ได้แต้มไปทั้งหมด2ครับ ผมเก่งไหมล่ะ
ไม่ อันนั้นเวลากล้องกูไม่ได้เอาจริงซะหน่อย
เดี๋ยวแข่งกันอีคลิปหน้ากันนะ
เฮ้ยเอ็งก็ตาแหละ สู้พ่อเถอะเมม
อาจารย์ลองสู้ให้ดูหน่อย เออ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 ทำไมนะ เต้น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 อีกรอบ โอเค บ๊ายบาย